สวนเราเองนะจ๊ะ อันนี้ผักบุ้ง อันนี้ดอกกระเจียว ตรงกลางก็โรยผักกาดลงไปอยู่ ผักกะเพรา โหระพา ต้นกระเจียว ต้นสตรอเบอรี่ พริก พริกชี้ฟ้า เห็นไหม เห็นไหม เราเจอแล้วนะคะทุกคน นี่ อยู่นี่ อยู่นี่จ้า โอ้เย เจอมะระแล้ว ทุกคน ว้าว นี่ ส่องหาแถวๆ นี้ เอี้ย เจออีกแล้ว อันนี้ยังเล็กอยู่ ว้าว นี่ เริ่มแตกแล้ว มันสุก ว้า เก็บ เก็บ เดี๋ยว มันเลื้อยไปตรงนู้น มันจะกลับมาไหม อ๋อ ห้อยตรงเต็งมาด้วย นี่ เอามันขึ้นไปข้างบน ส่องก่อนนะคะ ส่อง ส่อง นี่แหละ ชะ นี่ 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 เจอละ ยุงกัด ฮะ 봉지 주세요. 봉지. ว้า เยอะมาก พริกย้ายมาอยู่ที่กระถาง กะเพรา มะกรูด ต้นทุเรียน ต้นสับปะรด แล้วก็ บุญนำเนี่ย แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ